ละครอกเกือบหักแอบรักคุณสามีมี part comedy โรแมนติกกรุบกริบถูกใจแฟนๆอยู่แล้ว ผู้จัดพี่แอนทองประสมยังเติมรสแซ่บด้วย 2 ตัวละครสำคัญ พลเดชหนุ่มณัฏฐ์เทพหัสดินณอยุธยาและยาดาสาวก้อยรัชวิน กับ part drama เข้มๆได้อารมณ์ปะทะเดือดร้อนแรงเขย่าจอ คู่สามีภรรยาคู่รักคู่แค้นที่หน้าบ้านดูรักกันปานจะกลืนแต่หลังบ้านคนละเรื่อง ทั้งด่าทั้งลงมือดุเดือดครบเซตงานนี้หนุ่มณัฏฐ์เจองานหนักต้องปะทะกับสาวร่างบางอย่างก้อยแบบไม่ยั้งแต่สาวก้อยก็สู้ตายขอให้สนุกสมจริงเหมือนออกมาจากบทประพันธ์ มีเท่าไหร่ใส่มาเลยแกร่งสมเป็นว่าที่ภรรยาพี่ตูนนักวิ่งผู้พิชิตเหนือสุดใต้สุด หน้าจอส่งอารมณ์กันหนักหน่วงแต่เบื้องหลังเฮฮาเพราะทั้งคู่เคมีเข้ากันสุด take เดียวผ่านฉลุย สาวก้อยยกนิ้วให้หนุ่มณัฏฐ์ที่ช่วย save และถนอมตัวเองสุดๆ จนต้องบอกว่าเอาจริงไปเลยค่ะ
นี่ขนาดซ้อมนะคะไม่ยั้งกันเลย พี่ภูมิเล่นได้ถึงมากทั้งที่แบบตัวจริงเป็นคนใจดีแบบดู
ครับ
แต่ว่าพอเวลาเขาเป็นพลเดชอ่ะเขาน่ากลัวมาก มันดีมันทำให้อารมณ์ของตัวละครมันส่งถึงกัน
อืม
แล้วเราก็รู้สึกจริง ๆ ว่าโอ้ยผู้ชายคนนี้คือเรากลัวเขาอ่ะ
ครับ ดูสนุกสนุกนะครับเป็นละครนะครับผมกับอกเกือบหักแอบรักคุณสามีนะครับ
อืม ค่ะ